สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงทงลงทา หากินหาอยากอย่าเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลก
สวัสดีครับ
เขามาแล้วก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ยายกดติดตามยายเนี่ยเด้อมื้อนี้ยายมาหาของสูงอีกแล้วเด้อจ้า ยายมาใกล้อยู่ เด้อจ้าเด้อมาแย่มดแดงเด้อ ไป เปลี่ยนบรรยากาศหาแย่มดแดงอีกล่ะ เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเห็น ไปลุย ไป ไปไป <coughs> ไปพี่น้องลุ้นเบิ่ง ฮะ นะ เออเอาพี่น้อง ลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่ง ห้างใหญ่เขาก็แย่ที่เถาบ่ได้หาเต็มหมู่เฮา อ๋อ ละ เบิ่งเพิ่นว่ามันไข่ สิไข่บ่ สะนี่ เออหาเลาะเลยมื้อนี้ หาเลาะหาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาก็ทำมาหากิน ปอดหมองเขาลามงัวน้ำบ่ไปสะเถาเนาะ อุ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ดอกใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย ได้แต่ขี้ควายปลอดโอ้ย นี่อีสานบ้านเฮาก็จังซี่แหละ อือ ถือขึ้นไปหา เห็นหงบ่เนาะตาทอง ตาคนเฒ่าก็ไล่ ไป หาได้เท่าใดก็เอา เอาพี่น้อง เนี่ยบ่เห็นนะหั่งนะ เออ จะได้กะ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆ จะได้กะเอา มันก็มีโต มองใหญ่บ่ใหญ่เลยเฒ่าเอ้ยกะจันเขาชื่อว่าหาติเนาะพี่น้อง
จ้า
หาแหย่ไข่มดแดง ขนาดอยู่เป้น้ำเนาะ ดีดีดินดีดีดีดินดีจึบ ตึบไป
ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันอยู่เป้น้ำเลยเถามันสิไข่นิดหน่อยนี่ เออเออเออโอ้ย ครบครบครบ หันห่างทั่วตัวนี้ ไปทางผล บรรยากาศมื้อนี้ยายมาแต่ออกมาแต่เช้าอยู่จ้า คันบ่ออกมาแต่เช้าก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย จังไดก็รักษาสุขภาพ สุผู้สุคนในเด้อแฟนคลับเอ้ย เออ มื้อเช้าก็เย็นแน่ เอาเว้นก็ฮ้อนแดดก็บ่ถอยจักเถื่อ
มันเป็นอย่างของมัน โอ้ยเนาะมันแทงว่าเข้าไปแล้วมันเหี่ยงเลือด
ติโอ้โอ้โอ้เฮีย
มันเป็นเหี่ยง
เออ บ่ได้มีดมันนำจีจีออก หมดเอา กินของสูงนี่กินยากอยู่ลีเนาะพี่น้อง
อุ้ยมีหอดกระปัว
เออน่ะกลัวน้ำคอยนั่นเลยนะ เออเอากลัวน้ำใช่น้ำมากินนานพี่น้อง นี่ ไข่อยู่ด้วยจ้าเด้อ ไข่สำนิดก็แซ่บไข่ใหญ่ผสมเลยเถาเอ้ย เออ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  เออมันขุลงมาอยู่ได้เถา เสียงปอกปอกอยู่ เออ มืดไปมืดเนาะเถาเนาะ ก็ยังแน่บ่เห็นคือกันว่ะ ตานี่ สิได้กินอยากบ่เนาะปีนี้พี่น้องเอ้ย มันมืดไปหมดเลย
จะใครจะ ใครหน่อยจะใครไงพี่น้อง
ใครยังเอาทุกอย่าง เนาะพี่น้องเอาไป เอาแม่ก็เอาเอายังก็เอาไปหมดเลยมื้อนี้
มึงก่อน
เราไปต้มใส่ไก่ใส่ปลา
ไหม
นี่ มันเป็นแม่ปีงบ่ดำดำ
ไข่สาคือเรา
ไปใส่สาเก่าก็ไปเรื่อยๆบัด เออตะทองว่าบ่ถึงผุนตะทองนั่นยางมาแล้วบัดนี้ยายสิเทเองมึงให้ อันนี้โคเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ผุนตะทองยางมาแล้ว ยางมาแล้วยายสิเทเอง เบิ่งยายเทได้จ้า สวัสดีจ้าดีดีดินดีดีดินดีดีดีดินดีบึบ บึบมามานี่
ยายที่เองนะ
เทเองเลย
โอ้พิสูจน์เลย
พิสูจน์เลย
โอ้โหของว่าใหญ่
น้องเปิดเห็นบ่พี่น้องนี่ ดีดีดินดีดีดีดินดีปืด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 นี่ยายเทเองเด้อบัดนี้เออ นี่นี่โอ้ย นี่พี่น้อง
ยางไปบึงนี่ก็
เออเออ เออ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 
ถึงดอกต้นตะโก
นี่พี่น้องไม่เห็นบ่ นี่ได้หรือไข่ใหญ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ พี่พูดตาทองยังเป๊ะแย่อยู่เนาะจ้ะเนาะยายก็สิเอานี่ออก พายไปนี่ไปเรื่อยๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มืดบางนี้แล้วก็อวย หมดแดงครบปื้อ ครบดีเนาะ เฮ้ย นั่น
แม่นบ่แน่
คู่อยู่นั่น ไปถือถือ ตีขึ้นไปเออ เห็นบ่พี่น้อง
เออ
เออ
คือค่อยๆก็ดีดอกเงิด
เหี่ยหมด นั่นเห็นบ่มันลงมา เออนั่นนั่นนั่นเห็นบ่พี่น้องไม่อยู่เห็นบ่ ซูมมันไกลๆแล้วพี่น้องเนาะโอ้ยยายบ่ซูมแล้วว่าเออปืดปืดเห็นบ่พี่น้อง เออคันทางใหญ่นี่เอาไปบ่หมด นั่นทางนี้หน่อยเด้อเนาะเสาเนาะนี่
เดี๋ยวจังมันอันนั้นพี่น้อง
เออ
เออ นี่เป็นดีดออกอยู่
อืมนั่น
นี่แต่มันบนลงที่
โอ้ขาวโอ้ชัวเลยเถาเอ้ย เออ เออเอออู้นาน เออ เออมามานี่ ยายสิเทเองอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ดี
อันเด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
ดีดีดีอุ้ยโอ้โอ้โอ้
เครื่องเปงเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่เห็นบ่
ให้ยายเคาะเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
เห็นบ่โอ้ย
เอาเคาะเปงลงแน่ๆเด้ออย่าเคาะแห้งหลายคู่ที่ล่มเด้
กูแตกเลย
บ่มันบ่แตกแล้วยันคู่ลมเบิ่งที่เอาไปใส่กางเกงมันเป่าครบหลักเจ็ดเลยเด้
อืม เอ อเจ้าเออ
ลาย
โอ้ย
ลาย
โอ้ย อุ้ยครบครบ นี่หั่งตัวนี้มีปีกเนาะจ้ะเนาะ ขนาดหั่งนิดหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเออขันสิหมานก็บ่ยาก นี่ เห็นบ่พี่น้องมันเป็นปีกนะเสา เอามือโจกเอาเอิน โจกบ่ถึงนะ มันบิดออกตีเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ปีกตะทองอ่ะ เออนะเออนะ เออนะโจกก็ซะเออนะ เออหูลงมาอู้
ดีดอกมดพี่น้อง
ดีดอกเมื่อเลยตาทองเอ้ย
นี่บ่ถึง
เออ
มันก็อยากเหงาแน่
เออ เออ เออพี่น้องเออ โอ้ยให้มันมาในเด้อตัวนี้ ให้ได้เครื่องกระวิ่งเลย
เออ
เออเอื้อนเฮ้อ
เดี๋ยวน้ำลมมันตี
มื้อนี้ได้หูล่มเนาะเสาเนาะ เออเขาว่าพุทธตูสิมาที่เฒ่าจะมาล่ม มาฮอดยีบเท่าไหร่
ถึงสามสิบเขาว่าพี่น้อง
ถึงสามสิบแต่ยีบ แต่ยีบเอ็ด
ตั้งแต่ ตั้งแต่ยี่สาม
ตีตีแต่ยีบสามตี
ยี่สามให้ยี่สิบนี่ครับ
ยีบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยีบเอ็ดถึงยีบสองนี่แหละ โอ้ยคนรู้ตู้ใหญ่ก็ว่าผิดว่าถูก
หลง
เออ ยายก็บ่หันไปใกล้อุ้ยมื้อนั้นเนาะเฒ่ามันล่มเนาะเออ
เออสิให้ยายตั้งกล้องให้พี่น้อง
เออเออ ปื๊ดพี่น้อง
ยายตั้งกล้องเด้อ
มีแต่แม่เปงแม่เปงเด้อยายสิ เท อู้ตาทองอยู่ข้างพุ่นมาบ่ได้เด้อบัดนี้ ยายก็สิไปเทเองเด้อจ้าเด้อ
ตากผมไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ดี ดีอู้พี่น้องเอ้ย
ให้ยายที่ ที่ดีๆเด้อยาย
ปื๊ดมีแต่แม่เปง
ดีๆเด้อยายเฮียได้ยาย
โอ้ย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 เออ เอาเอาเอาเถาเอา
ขอแขนเสือเอานะยาย
เอา
เสือนะยายพ่อยายพ่อ
เออ โอ้ โอ้ยพี่น้อง ปื๊ดมึงยายใส่เบิกไกลๆเด้อบัดนี้ ยายเทเลยปื๊ดมีแต่แม่เปงเลย พี่น้องเอ้ยครบครบครบ แม่เปงอุ้ยไข่จนเป็นเปงเนาะพี่น้องเนาะ เออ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 อุ้ย อู้แสบเข้าไปถึงพวงน้องเห็นเขาควงคนอื่นแสนละทมขมขืนนอนกลางคืนน้ำตาไหลออกตาอื้อ แต่ท้องก็ ขาเมาบ่ได้ อุ้ยออกหอนดิพี่น้อง เออเออเอออุ้ยครบอัตตาขอจ้อย ตาตึง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออ เออ ต้นนี้เขาอื่นยังเสาต้นยังนี่
ต้นวาพี่น้อง
นี่ ต้นเฮี้ยงต้นหวานนี่
อันนั้น
ต้นยางหน้านะโอ้ เอออู้เขาหู ตัวผู้ตอดหู
ต้นแม่ต่อต้า
เห็นบ่เห็นบ่หรือ อืม ใหญ่เท่อีกเลยเด้อจ่าเด้อ จะส่งขามาบ่ได้อีกว่ะ
ทำออกไป
โอ้ย
บ่ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวสิให้ยายที่น้องยายเฮ็ดทั้งใกล้ๆ
ยังมายังมา เออ พี่น้องเอามาเขามาอีกเถอะ นี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆอู้ยมีแต่แม่เปงอยู่ล่ะพี่น้อง โอ้ยอย่าคอแห้งไหนใจ คู่ชีพังพุ่นนะทีนี้อ๋อไปเสาไปอือ นี่ เปิดมีแต่แม่เปงเลยพี่น้องเอ้ย อือ แสบๆเลย เขาไปเห็นเมียงพี่น้องเอ้ย อือ พี่น้องเห็นบ่นี่ปื๊ดมีแต่แม่ปีงเลย เห็นบ่ไกลๆนี่อุ้ย มันมันมีแต่แม่ปีงมันบินออกน้ำพี่น้องเอ้ย เออ ต้นนี้มีแต่แม่ปีงเลยพี่น้อง เป็นไข่จุดปีงเนาะพี่น้องเนาะ
จะเลยเหรอพี่น้อง
เออนะ เออโอ้ยโขบอ่ะโอ้มันอยู่ใต้ต้นมัน กว่ามันจะมาโขบกว่ามันอยู่ข่อยมา ถ่ายมึงใต้ต้นมันโอ้ยมันบินออกเสา ซ้ำก็แมงเมาเลยพี่น้องเห็นบ่ เออ คักคักเลย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อให้ยายไปอีก
เทอีกแล้วเอาไปอันนี้หลายกระยานมันเหียนนะเสาเนาะ เทอีกแล้ว สามครั้งแล้ว ต้นนี้สามครั้งเลยพี่น้องปื๊ด อ่ะดึงมาดึงมาเถาให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆอีก ปื๊ด อย่าคู่อย่าเฮียเด้อคู่ เอาพี่น้องเอานี่เบิ้งเบิ้ง เออพี่น้องโคบคอย โคบคอยโคบคอยพี่น้อง เออ นี่มันนี่รัวๆไปเลย มันมันโอ้โคบหู นี่ไม่ไปเองมันมึงพี่น้องใส่เบิ้งด้วยจ้ะ ปื๊ดพี่น้อง เออ งามๆเลยแม่ปีงมันนี่ ไปบัดนี้ใหญ่ ใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เปิด หั่งหมดแดงเขามีเขามีเขาเป็นไข่นะวุ้ยพี่น้องเอ้ย ขันตัวนี้นะเป็นไข่นะเอาเครื่องคู่อีกทีเนาะพี่น้อง โอ้ยห้อยเขาแย่ แตกหมดเนาะเถาเนาะเอา เฮ้ย เฮ้ย นั่น คู่ลงบ่ เอา เอา บ่ไข่ก็ไปเรื่อยๆเถา หั่งไงซื่อๆหังบ่ไข่ เออหั่งพันหลายคัก หั่งหลายมันหยาดกันไข่บ่เสา เออ เออ เออเอออ้ว อืม อืม ให้ ให้ยกขึ้นอีกเบิ่ง น้อยไข่ไข่แม่ไหมเถา ไข่แม่ไป ไข่บ่ตัวนี้ ห้างใหญ่ๆนี่พี่น้อง ก็มีตัวไข่บ่ไข่ไว้ใส่ได้เถาอันตัวใดก็เฮาก็บ่ต้องเอา
ใครบ่ใครบ่ใครพี่น้องบ่ใครบ่ใครบ่ใคร
เออ มีแต่แม่ ปล่อยปล่อย ตาทองก็สิปล่อยไว้ทองเท บัดนี้ตาทองเทเอง นี่พี่น้อง เคาะลงเคาะลงปึ๊บปึ๊บ
แม่เอาหญ้าออกก่อน
เอาหญ้าออกก่อน อุ้ยแม่เป้ง
ไม่ไม่แม่ละบ่พี่น้อง
หญ้ามันก็อยู่ใน หญ้าตัวนี้มันใบไม้โอ้ยว่าพิษว่าถือกับขอโทษขออภัย <laughs> ดีดินดีเท่าดีดินดีครบครบทั้งไตทั้งไทยทั้งไตเด้อให้ครบทั้งไต
ไต่ทั้ง ทั้งไต่ทั้งเทิงหมดนั่นล่ะพี่น้อง เออ
กกเขาว่าจะกกบกกกหยังเท่ากกว่านะ โอ้ตาข่อยพ่อปานนันติพี่น้อง ตาทองว่ากกว่า เนี่ยมึงมันคือกกบกเลยเนาะพี่น้องเนาะมึง ในเงามัน เฮ้ยมันอยู่สูงผุดตาทองว่ะ มาปอคนแง่อีกเรื่องว่า บ่ได้หาแต่หมู่เฮาเนาะเฒ่า มามืดแล้วยายว่าสิมาทางผีเองพูน แนมอยู่ใกล้ยายบ่ฮู้ คนแง่ ต่างคนต่างทำมาหากินอีสานบ้านเรา อ่ะ แต่ในสระเด้อพี่น้องจังมันมี นี่มันสิมีอยู่บ่นี่ จะได้ตาทองพ่อบ่ ฮะ พ่ออยู่ตาทองว่ะ ห่างมันหกกระโพดแล้ว เท้าเราเห็นหมู่เฮาเราถอยเลยแม่ เออ เรามาทางผีหมู่เฮาย่างมาทางผีก่อนแล้วเด้เราก็คอยหาไปเรื่อยๆคือกันนี่แหละจ้า ช่วงนี้ อาถ้ารุ่นเบิ่งตอนตาทองมาเทได้จ้าเด้อ ยายหยุดกินน้ำอยู่ นี่พี่น้องยายกินยากินน้ำก่อน กินยา กระเป๋ายา <laughs> กระเป๋ายาโรคกระเพาะนะพี่น้องนะ กินยาแล้วก็กินน้ำลงไปเยอะๆ กินน้ำแซ่บแซ่บ พี่น้องเอ้ยมันห่อนเด้ก็ไม่ใช่กินแซ่บ เดี๋ยวไปถุง อ๋อพี่น้องลมมันปิว
แน่
เออโอ้
โอ้บ่ได้คือเก่า บ่นอนเนาะ
ยังว่าต้องมีคนเทอีก เทยากอยู่นี่ตัวนี้นะสาว เอออุ้ย นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยไข่ใหญ่อยู่ อือ นี่พี่น้องเอาเคาะแห้งๆ เออนะเคาะลงไป เออเออ มันมันอยู่จ้า ทองยางไปพุ่นพ่อไปบ่อย ยายยางบ่ทันตาทอง ยายสิจะคอยเบิ่งตาทองแง่มาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสิได้บ่สรุปเบิ่ง พูนแง่อยู่พุ่น พุ่นพี่น้องตาทองมาแล้วมาลุ้นเบิ่งตาทองมาเทเบิ่ง <laughs> ขอโทษขอไป เออจังแม่ยังก็มาเทเท่าเออมา เปิดได้แต่ใบใหม่ตัวนี้ อ๋อโอ้ยลม ลมแห้งเทยากเด้อเฒ่าเด้อ ปืนผู้ใดว่าเนี่ยนู้ย มานมานมานเคาะลงแห้งๆเออนั่น นี่พี่น้องอู้ไตออกแล้ว อู้มีแต่แม่เป่งเลยมื้อนี้ เออรัวๆไปเลย เอาไปเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะมาเอาในยายเด้อสุผู้สุคนเด้อ
เวลายายนั่งก่อนพี่น้องจะค่อยเก็บ
อืม อืม ไปไปเรื่อยๆบัดนี้ เก็บใบใหม่ออก ได้แต่ใหม่ๆครึ่งกับวิ่งเอลี ได้ผสมกันเลยมันก็ต้องมีคู่ใส่น้ำแดงเจ้าเนาะ
ใบใหม่เนาะก็ห้างเพิ่นเฮ็ด
ไป ปูนทงน้ำยายอยู่ข้างหลังตาทอง ยายออกจาก
พอเอาน้ำมากินก็หิวกันว่าเรา
เออ ยายออกจากคุเนาะพี่น้อง
มันนี่ตาเขาคูลกคือ
เอาให้เพิ่นเบิ่งมึงมึงดีๆเบิ่งเขา
เดี๋ยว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 
เออ
มันใบใหม่ยังหลายอยู่ เบิ่งมันไตขึ้นมาโค
อืม
มันก็หอมดีแต่แท้
อืม
มันว่าคนแย่มันบ่
มันถือกิน คุณแง่ <laughs>
สิกินสมหมูมันที่น้องพี่น้อง
อืมนะเวลาหมูมันอันนี้นะ
อืม
หมูมันขบโอ้
แตกอู่มาเลยว่า
เออมดเอ้ยมดแดงนี่เนาะเท้า
เออ
เออของสูงนี่
ใครทำลายถึงลังมันก็วิ่งคูกันมาทันที
เอา
สู้ได้หรือไม่ได้ใจสาหัสปากกาดก้นต่อยไม่ถอยหนีแวงไก่กะเลยกามาลาวีต้องต่อยทีละหดและหมดเอ้ย
เอออิว
ลองได้บ่
ตาทองลองได้คือกันตัวนี่พี่น้อง อืม จบปอใด
ปสี่
จบปสี่ <laughs> แต่กี้ก็จบปสี่เลยเจ้า
เอาไก่เลยออกจะได้บุ
ตาท้องนะเออโอ้ยแต่กี้เอาหยังแหลกออกก็ได้ออกนะ
โอ้ยแต่กี้
บ่ฮู้หนังสือพอโต ทั้งผัวทั้งเมียเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพอดีดีแล้วยายมาเฮ็ดมาได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องหนังสือยายก็บ่ฮู้อ่านตาทองก็บ่ฮู้อ่านรถก็บ่ฮู้ขับ หักสู้ชีวิต ไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันหากินเนาะเฒ่าเนาะเฮา <laughs>
ครับก็หากินไก่ไก่
ปื๊ดมื้อนี้มีแต่แม่เป่งเนาะเจ้าเนาะไข่มีน้อย
ไข่น้อยพี่น้อง
เออเป่งก็เอาเป่งเอาทุกอย่าง
หมานตะปีงเลย
อืมเฮ้ย ไปไปบัดนี้ไปเรื่อย
ให้พี่น้องเบิ่งปีงมันเด้อพี่น้อง
ๆงามนี่เนาะเป่งมัน แกงเส้นหน่อไม้ก็แซ่บแกงหยังก็แซ่บได้เท่าเป่งมัน เฮ็ดเมียงก็แซ่บเออไป เออบ่มีต้นนี้พี่น้อง ตัวนี้น้อยใช่ไหมดกเออแต่ว่าทัดแก่ ที่เจ้าทางก็ได้ เจ้าตัวก็ตื่นเด้อ แกมาหาแย่ไข่มดแดง <laughs> ก็มาหาแย่แต่ไข่มดแดง เดี๋ยวจ้า กับตาทองเก็บผัก อีตูไทยไปปลูก
ไปหวานมันพี่น้อง
ไปวานเอาแนวมัน เห็นบ่พี่น้อง นี่ เอาทุกอย่าง ไปตูไทยหอม ไปไป ห่างมันห่างมืด ห่างบอกไงนี่มันพี่น้องเอ้ย เนี่ยมึงดีๆเด้อ มันหกแห้งอีหลีเลยเนาะต้นบักม่วงเนาะเสาก็มันสิบ่เห็น เห็นแต่ห่างๆมันเบ้ย
ปาก
นี่พี่น้องนี่มาหอนเฮือนแล้ว
ออก
เจ้าออกเด้อจ้าเด้อบัดนี้
อืมมีเปงมันเห็นบ่พี่น้องสิเก็บเปงมัน
มาหอนเฮือนแล้วสิเก็บปีงไว้ต่างหากไข่ไว้ต่างหากมุสิยานได้ไข่
ได้พ่อถ้วยหน่อยบ่
พ่อถ้วยบ่บ่แม่นไม่เปงเพิ่นหลาย
หลายเลยพี่น้องมื้อนี้
ยายก็จะเอาออกแล้วออกแล้วจะยายใส่เบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ยายเอาออกแล้ว ตัวนี้แม่ปิง นี่แม่ปิงมดแดงได้ถ้วย ใหญ่หนึ่งอยู่เด้อจ้าเด้อตัวนี้ก็ไข่มันเนาะจ้าเนาะ นี่ได้หลายอยู่ นี่ตัวนี้แม่แดง นี่ตัวนี้หยังละเท้าหอม
ตัวนี้
เออไผตู
ตูไทย
นี่ตูไทยเด้อจ้าเด้อนี่กระบอกม่วงนี่เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะเอายายมาหอนเฮือแล้วยายก็สิจบคลิป
ม่วง
เห็นบ่นี่พี่น้องอุ้ยว่าแต่ยายสิบ่หมานหมานคือเก่าเนาะจ้าเนาะ
โคตรหมานเนาะพี่น้อง
หมานหมานหมานอยู่
ย่างบ่ได้กับหมานใหญ่แล้วล่ะ
ยายก็สิจบคลิปไปหาไข่มดแดง ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ หาแหย่ไข่มดแดง ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ชูเยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
จะคอยติดตามคลิปป้าต่อไปได้พี่น้อง ว่าป้าสิ เฮ็ดหยังกินหยังอยากกันสิล่ะพี่น้อง
<laughs> ขอให้พี่น้องแฟนครับทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งตลอดปีตลอดไปเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้ปัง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 หมดสุผู้สุคน ทำงานก็ให้รุ่งเรืองไว้จ้าสวัสดีจ้า